กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับ พิธาฟาดปิยบุตร เลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ เลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ พิธาฟาดปิยบุตรเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ ทำตามที่ธนาธรเคยขอไว้ กลับมาช่วยกันเท่าที่กฎหมายอนุญาต อย่าลืมศัตรูตัวจริงของเราคือใคร นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจ Facebook มีเนื้อหาดังนี้ ครบรอบ 3 ปียุบอนาคตใหม่ ความในใจหัวหน้าพรรคก้าวไกลต่อเพื่อนอุดมการณ์รวมถึงคุณปิยบุตรแสงกนกกุล เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก วันนี้คือวันครบรอบ 3 ปีที่ฝ่ายชนชั้นนำพยายามบดขยี้พวกเราพรรคการเมืองฝ่ายค้านหน้าใหม่ ทั้งๆที่มีอายุไม่กี่ขวบดีด้วยซ้ำ วันนี้ยังเป็นวันครบรอบ 3 ปีที่ผมทำหน้าที่ผู้นำของพรรคที่ไม่มีแม้แต่ชื่อในตอนนั้น ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาจนเป็นพรรคก้าวไกลในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตผมที่ได้นำทัพพรรคก้าวไกลทำงานทั้งในสภาและนอกสภา ตลอดช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดของประเทศเรา ไหนจะโรคระบาดครั้งใหญ่ ไหนจะปัญหาการเมือง ไหนจะปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ลามมาถึงภาวะเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าการทำงานของผมจะห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ ผมเองรู้ตัวดี แต่ผมก็ทุ่มเททั้งตัวและจิตวิญญาณเท่าที่มีให้กับการทำงานการเมือง ประกอบกับความช่วยเหลือและการทำงานเป็นทีมของพวกเรา ทีมงานพรรคก้าวไกลทุกคน ทำให้เราฆ่าไม่ตายอย่างที่พวกเขาหวังไว้ แต่กลับโตขึ้นอย่างที่พวกเขาไม่อยากจะเชื่อ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เรายังย้ำคำว่าเราคือผู้คนและการเดินทาง 1. เราได้ความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอันดับหนึ่งเป็นเวลา 4 ปีซ้อน ผ่านเงินบริจาคจากภาษี 164 ผมต้องขอบคุณแรงสนับสนุน 2. ด้วยแรงของทีมงานจำนวนสมาชิกของพรรคจำนวน 70,000 กว่าแซงขึ้นเกินอนาคตใหม่ไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีช่วงโควิดมาทำให้งานหาสมาชิกของเรายากลำบาก 3. เราเดินทางมากกว่า 50,000 กิโลเมตรทั่วประเทศและมากขึ้นเรื่อยๆ ระยะทางมากกว่าเดินทางรอบโลกเสียอีก การเมืองสำหรับผมมันคือความตั้งใจ การเตรียมตัวตั้งแต่อายุ 21-22 ปี นั่งฟังนั่งจดปัญหาประชาชน อยู่หลังห้องที่ประชุมทำเนียบรัฐบาลตลอดปี 47-49 มันคือการเป็นเด็กคอยถอดคล้องพวงมาลัยว่าที่ผู้สมัครเวลาถามสารทุกข์สุขดิบชาวบ้าน ครูพักลักจำมาเรื่อยๆ มันคือการเริ่มต้นด้วยการเป็นเลขานุการ กรรมาธิการก่อนมาเป็นประธานเองหลายปีให้หลัง มันคือการไปเรียนต่อการเมืองโดยเฉพาะ เตรียมตัวกลับมาเพื่อเป็นนักการเมืองที่ดีทำงานได้ ย้อนเวลากลับไป 3 ปีที่แล้วตัวผมยังจำเหตุการณ์ตอนนั้นได้ดีณห้องอาหารแห่งหนึ่งตอนที่พรรคเริ่มโดนกล่าวหาเริ่มมีคดียุบพรรคผมและรองหัวหน้าก้าวไกลปัจจุบันหลายท่านถูกคุณปิยบุตรดึงเข้าไปเตรียมพร้อมกรณีเหตุการณ์แย่ที่สุดเกิดขึ้นคือพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบพร้อมได้เล่าว่าเตรียมรับมือการทำลายความฝันพวกเราณตอนนั้นไม่มีใครพร้อมรับการนำธงส่วนตัวผมเองเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกสาวเพิ่งจะ2 ขวบแม้ผมจะพร้อมเสียสละทุกอย่างเพื่อพรรคทั้งสุขภาพทั้งชีวิตทั้งครอบครัวผมขอเหลือไว้อย่างเดียวที่ทิ้งไม่ได้คือบทบาทความเป็นพ่อของลูกสาวคุณปิยบุตรเข้าใจเห็นพี่พิมพ์เป็นเหมือนหลานและยอมรับเงื่อนไขนี้ถ้าไม่มีใครยอมรับตำแหน่งจริงๆผมจะรับให้ไม่งั้นเรือก็ต้องแตกที่เราทำกันมาก็ต้องสูญเปล่าทั้งหมดทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ศัตรูต้องการแต่ทั้งหมดทั้งปวงโครงสร้างบริหารพรรคต่อจากอนาคตใหม่ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายตามข้อบังคับพรรคใหม่ตามความปรารถนาของสมาชิกพรรคใหม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งต่อมาคดีแรกอิลลูมินาติพรรคยังไม่ถูกยุบคุณธนาธรผมคุณปิยบุตรยืนคุยกันตอนบ่ายแก่ๆหน้าสนามหญ้าแห่งหนึ่งคุณธนาธรพูดขึ้นมาว่าอีกหน่อยเราอาจจะต้องทะเลาะกันหนักมากนะแต่ถึงยังไงขอให้จบกันในพวกเราเองเป็นมืออาชีพไม่ปล่อยความขัดแย้งไปข้างนอกผมพยักหน้าบอกเรื่องแบบนี้ในการเมืองเกิดขึ้นบ่อยและ professionalism ที่พื้นฐานในการทำงานไม่ว่าจะองค์กรไหนคือ Praise in public Criticize in private ผมเห็นด้วยกับพี่คุณปิยบุตรอยู่ข้างๆมีคุณสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคนั่งเก้าอี้หวายอยู่ข้างหลังห่างๆน่าเสียดายที่ผมกับคุณปิยบุตรต้องมาสื่อสารกันทางนี้ทั้งๆที่เราจะเจอกันตามตึกนิดๆหน่อยๆเหมือนเจออดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่คนอื่นๆที่นานๆเจอกันทีหรือบางครั้งที่คุณปิยบุตรนัดผมทานข้าวแล้วแคนเซิลผมจริงๆก็น่าจะ 3-4 วันก่อนที่คุณปิยบุตรจะตัดสินใจสื่อสารความคิดของเขาผ่าน Facebook ของเขาตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่คุณปิยบุตรพูดถูกคือการเมืองคือความเชื่อศัตรู100คนพูด100ครั้งก็ไม่น่าเชื่อเท่าคุณปิยบุตรพูดซ้ำๆในฐานะอดีตเลขาธิการพรรคทุกอย่างเป็นเรื่องอนาคตจะจริงไม่จริงไม่รู้แต่คำพูดมันมีน้ำหนักของมันพูดอะไรไม่เท่ากับว่าใครเป็นคนพูดอะไรที่เป็นความเชื่อมันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้วความฝันของคนหลายร้อยคนที่ทำงานอย่างหนักต้องมาสูญเปล่า อีก 3 เดือนก่อนเลือกตั้งครั้งสำคัญของประเทศไทยในขณะที่องคาพยพพรรคก้าวไกลกำลังเข็นครกขึ้นภูเขาสู้กับอำนาจรัฐอำนาจทุนด้วยทรัพยากรจำกัดเราค่อยๆวางแผนทีละเขตทีละเขตที่มีโอกาสชนะอย่างละเอียดอาสาสมัครกำลังหาสมาชิกเพิ่มให้ทีมจังหวัดเราต้องเตรียมจัดงานแต่ตี 5ทำพื้นที่ล่วงหน้าจัดเวที ทุกคนเดินทางไปหลายร้อยกิโลเพื่อที่จะไปสื่อสารวิถีก้าวไกลทีละเขตทีละจังหวัดด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดเพื่อนสสเตรียมอภิปราย 152 จนโดนคดีเป็นร้อยล้านในขณะที่พวกเรากำลังทำแบบนี้คุณปิยบุตรปล่อยเขื่อนออกมาทีละโพสทีละโพสให้น้ำไหลออกซัดครกที่พวกเราเข็นอย่างเหน็ดเหนื่อยไล่ลงมากองใหม่จนบางทีเราลืมไปแล้วว่าศัตรูตัวจริงของเราคือใครเรากำลังสู้กับใครเพื่ออะไรในฐานะที่ผมเป็นผู้นำพรรคเชื่อว่าเราทุกคนรับการวิจารณ์ได้ผมก็โดนมาตลอด3ปีเข้าใจว่าเป็นอิสรภาพในการแสดงออกผมก็เป็นคนฟังแต่ยังไม่เชื่อแต่ถ้าถึงขนาดมาจากคนที่เคยขอร้องให้ผมมารับตำแหน่งหัวหน้าในวันที่ไม่มีใครรับผมคงต้องมาทบทวนกันใหม่กับเวลาที่เหลืออยู่ทั้ง 1. การทำงานของกองอำนวยการเลือกตั้งและ 2. บทบาทของผมเองในตอนนี้มีคนเขาว่าไว้ว่าถ้ามีเวลาตัดต้นไม้ 6 ชั่วโมงฉันจะใช้เวลาลับขวาน 4 ชั่วโมงในขณะที่ผมทบทวนตัวเองและการทำงานของกองอำนวยการเลือกตั้งเราอาจจะมีเวลาอีก 3 เดือนที่เหลือหรือน้อยกว่าผมเห็นว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่2ทางที่จะเกิดขึ้นได้อยากให้คุณปิยบุตรทบทวนเช่นกัน 1. คุณปิยบุตรต้องเลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพทำตามที่คุณธนาธรเคยขอไว้กลับมาช่วยกันเท่าที่กฎหมายอนุญาตทำให้คนที่เคยปรามาสอนาคตใหม่ก้าวไกลคิดผิดและอนุญาตให้ผมและอีกหลายร้อยชีวิตที่พรรคมีสมาธิในการทำงานโค้งสุดท้าย หรือ 2. ปล่อยให้เราเสียสมาธิจนเราลืมไปว่าศัตรูตัวจริงของเราคือใครทิ้งโอกาสในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ทิ้งหยาดเหงื่อแรงงานของสมาชิกพรรคทีมงานพรรคและปล่อยให้3 ป.ยังสืบทอดอำนาจต่อไป ผมไม่แน่ใจว่าคุณปิยบุตรจะทำแบบนี้ไปอีกเท่าไหร่ผมว่าพอได้แล้วครับแล้วมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยกันถึงแม้ว่าจะต่างคนต่างทำงานก็ตามนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของพรรคก้าวไกลขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ nationtv.tv ครับ